มึงจะสอบได้ไหมแม่มึงก็ไม่อยู่นี่ใครส่งเสียมึงอ่ะ
โอกาส มันมาแค่ครั้งเดียว
สวัสดีครับผมแจ็คสุพนันท์ฤทธิ์มนตรีนะครับปัจจุบันเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า NBT 2 HD นะฮะวันนี้จะมีเรื่องราวของอาจารย์ท่านหนึ่งมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับอาจารย์ท่านนี้นะครับมีชื่อว่าอาจารย์ฮัสลีนิฮะนะครับถือว่าเป็นอาจารย์รุ่นใหม่นะได้มีการสอนนักศึกษารุ่นใหม่ๆโดยเฉพาะในสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกรุ่นแรกหนึ่งในลูกศิษย์ของอาจารย์รุ่นนั้นต้องบอกว่าก็คือผมเองนี่นะเป็นนักศึกษาคอมพิวเตอร์กราฟิกรุ่นแรกของปวชอาชีวศึกษาสงขลาณตอนนั้นนะครับอาจารย์เองได้จบการศึกษาในระดับชั้นปวชเนี่ยที่สาขาออกแบบของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาจากนั้นก็ไปจบปวสนะครับในสาขาวิจิตรศิลป์ที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตภาคใต้แล้วก็ไปจบปริญญาตรีสาขาออกแบบนิเทศศิลป์สถาบันราชภัฏสวนดุสิตนะครับ จะพาย้อนไปดูประวัติการทำงานของอาจารย์ท่านนี้กันสักหน่อยนะฮะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ปี 2548 ตอนนั้นอาจารย์เนี่ยเป็นครูอัตราจ้างนะครับของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา ต่อมาในปี 2554 นะครับอาจารย์ได้นำนักศึกษาคว้ารางวัลรองชนะเลิศในโครงการทูตความดีแห่งประเทศไทย The Ambassador 2010 นะครับพร้อมเงินรางวัล 200,000 บาท โดยอาจารย์ฮัสลีนิฮะเนี่ยได้รับโล่รางวัล D Spirit นะครับอาจารย์ได้ให้การสนับสนุนและส่งเสริมเยาวชนในการทำความดีนะซึ่งรางวัลนี้เนี่ยมอบโดยท่านกรจาติกวานิชนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในสมัยนั้นนะครับกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นที่ Crystal Design Center กรุงเทพจัดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และช่อง 3 นะครับ ในปีเดียวกันก็คือในปี 54 เนี่ยอาจารย์ยังได้นำนักศึกษานะครับก็คือนายชัชพลรักประยูนคว้ารางวัลชนะเลิศการออกแบบตราสัญลักษณ์สถานศึกษา 3D ระดับอาชีวศึกษานะครับก็คว้าเงินรางวัลไป 50,000 บาท แล้วก็ส่งผลงานแข่งขันต่อระดับประเทศคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัล 150,000 บาทนะครับโดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้นนะครับณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพนะครับต่อมาในปี 2555 อาจารย์ฮัสลีนิฮะก็ได้สอบบรรจุในตำแหน่งครูผู้ช่วยได้นะครับและก็เป็นเส้นทางเริ่มต้นสำหรับการเลือกรับตำแหน่งราชการครูอาจารย์ฮัสลีนิฮะได้รับเสียงปรบมือกึกก้องในห้องประชุมเพราะว่าเลือกที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ไปดำรงตำแหน่งที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี ปีแรกของการสอนที่ปัตตานีนี้ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่เต็มไปด้วยความยากลำบากไม่ว่าจะด้วยเรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ทางภาคใต้เองซึ่งก็จะเป็นอุปสรรคในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆโดยเฉพาะเมื่อต้องนำนักเรียนนักศึกษาเนี่ยไปทำงานจริงไปฝึกประสบการณ์โดยเฉพาะเรื่องของการกิจกรรมการเรียนรู้นอกสถานที่บ่อยครั้งนะฮะอย่างในวิชากราฟิกวิดีทัศน์เองบางทีก็ต้องมีการไปถ่ายทำหนังสั้นถ่ายทำภาพยนตร์สั้นในสถานที่จริงในพื้นที่จริงก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางและก็ความเสี่ยงในการทำงานในพื้นที่จริงของสถานที่อย่างพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งบางครั้งบางคราวเองก็อาจจะมีเรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ลองไปฟังเสียงความรู้สึกของอาจารย์ในการทำหน้าที่ตอนนั้นครับ
ผมฮัสลีนี่ฮะอาจารย์ประจำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี สภาพความยากลำบากของการสอนที่นี่ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร เพราะนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นไทยมุสลิม ที่พูดภาษายาวีเป็นหลัก นะครับ เวลาผมสอนนักศึกษาก็จะตอบเป็นภาษายาวี ซึ่งผมก็อมยิ้มนะครับ แล้วก็ตั้งกฎภายในห้องเรียนว่าห้ามพูดภาษายาวีนะ ทุกคนต้องพูดภาษาไทยเป็นหลักนะครับ ซึ่งจากที่ประเมินสังเกตนักศึกษาดูนะครับ นักศึกษาก็ จะเกิดความเกรงไม่กล้าพูดภาษาไทยบ้าง อายเพื่อนบ้าง มันก็เลยมีผลในเรื่องของ ความมั่นใจในการกล้าแสดงออกนะครับ ผมก็เลยหากิจกรรมให้นักศึกษาได้ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม โดยที่หากิจกรรมภายในจังหวัดที่มีกิจกรรมในเรื่องของโครงการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการประกวดหนังสั้นทั้งในจังหวัดต่างจังหวัด แล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งโครงการที่เห็นได้ชัดเจนก็คือโครงการอวดดีอาชีวะ หนึ่งนักศึกษาก็จะได้ในเรื่องของการเป็นอยู่ร่วมกันกับนักศึกษาต่างจังหวัด แล้วก็กับวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศ นักศึกษาก็จะได้ในเรื่องของการใช้ภาษา ในเรื่องของการ ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับนักศึกษา ภาคอื่นๆนะครับ อันนี้นักศึกษาก็จะได้ในเรื่องของ การกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกมากขึ้นนะครับ กลับมานักศึกษาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น เกิดความมั่นใจมากขึ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ location สถานที่ถ่ายทำนะครับ ซึ่งพวกเราต้องหาสถานที่ถ่ายทำที่ตรงกับ คอนเซปต์ของพวกเราที่ตั้งไว้นะครับ ก็ถามว่าพวกเรากลัวไหมกับเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ตกเป็นข่าวนะครับ ความไม่สงบ เราก็กลัวนะครับ แต่ว่าเราก็อยู่กับความไม่ประมาทนะครับ ก็พยายามให้นักศึกษา หา location ชุมชนที่ตัวเองรู้จัก แล้วก็อาจจะเป็นชุมชนที่ตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็เราก็ดึง ชุมชนเนี่ยมาเป็นส่วนร่วมในการผลิตหนังสั้นสารคดีของพวกเรานะครับ อย่างเช่นการดึง ชุมชนเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่ง ในตัวประกอบของภาพยนตร์สั้นของพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะ เอานักแสดงในชุมชนเนี่ยมาแสดงกับพวกเรานะครับ แม้กระทั่ง การยืมอุปกรณ์ ในชุมชน หรือว่าบ้านในชุมชนที่เป็นวัฒนธรรมของมุสลิมในชุมชนเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของหนังสั้นพวกเรานะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักศึกษาที่ต้องสื่อสารกับชุมชนให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไร้สาระนะครับ เราทำเพื่อประชาสัมพันธ์ชุมชนของพวกเราวัฒนธรรมของพวกเราผ่าน กระบวนการหนังสั้นหรือว่าสารคดีสั้นให้ โลกภายนอกได้ดูว่าวัฒนธรรมของพวกเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พอหนังสั้นได้รางวัลทุกๆปีเนี่ยนะครับ ชุมชนก็เกิดความมั่นใจกับพวกเรา แล้วก็ดีใจไปกับพวกเราด้วยนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยและก็จังหวัดปัตตานี
ต่อมาในปี 2556 นะครับอาจารย์ฮัสลีนิฮะก็ได้คว้ารางวัลชนะเลิศนะครับการประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์ อาชีวะสร้างชาติเงินรางวัล 100,000 บาท โลโก้นี้เนี่ยยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันเลยนะจากนั้นในปี 2558 สามารถที่จะนำนักศึกษาผลิตผลงานสารคดีสั้นโครงการอวดดีอาชีวะปีที่ 1 ก็คว้ารางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมของนางสาวเราะมารีนาอาวานนะครับในชื่อเรื่องปาตานีโรตีกรอบหลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาการเรียนการสอนควบคู่กับการหาเวทีประกวดระดับชาติอย่างต่อเนื่อง ต่อมาในปี 2560 นะครับได้เข้าร่วมการประกวดหนังสั้นในโครงการอาชีวะทำดีเพื่อพ่อนะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็เข้ารอบ 10 ทีมสุดท้ายนะครับจนคว้ารางวัลชมเชยไปครองในวันที่ 21 มกราคม 2560 ณ โรงภาพยนตร์เซ็นจูรี่กรุงเทพ
นอกจากเป็นพื้นที่แสดงฝีมือ เวทีนี้ยังเป็นเหมือนโอกาสของเด็กอาชีวะที่มีฝันในวงการภาพยนตร์ อย่างทีมบูลด็อกกราฟิก จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี ที่ต้องเก็บเงินเพื่อเดินทางไกลมาร่วมกิจกรรมที่กรุงเทพ เพราะอยากได้ความรู้จากคนเบื้องหลัง ทั้งเจี๊ยบวัฒนา เจ้าของบทภาพยนตร์ดัง Yes or No อยากรักก็รักเลย และมานุษย์วรสิงห์มือตัดต่อภาพยนตร์เจ้าของรางวัลสุพรรณหงส์
และในปี 2560 ก็เรียกว่ากวาดมาได้ถึง 3 รางวัลใหญ่ในโครงการอวดดีอาชีวะปีที่ 3 ผลงานหนังสั้นเรื่องคำตอบอยู่ที่เราก็เรียกว่าสร้างความฮือฮานะครับทั้งห้องประกาศผลด้วยรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนักแสดงนำยอดเยี่ยมรางวัลมาตรฐานยอดเยี่ยมจากผลงานยอดเยี่ยมเหล่านี้เองทำให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีเป็นที่รู้จักจากองค์กรภายนอกก็เชิญอาจารย์และก็กลุ่มนักศึกษาไปเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้ในการผลิตสื่ออย่างต่อเนื่องเลยแหละครับ จากนั้นในปี 2561 นะครับยังคงพานักศึกษาเนี่ยเดินสายคว้ารางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศนะฮะและรางวัลรองชนะเลิศคลิปวิดีโอสั้นภายใต้หัวข้อปัตตานีมั่นใจเที่ยวได้ทุกวันเป็นผลงานที่มีคนเข้าไปชมและก็คอมเมนต์รวมถึงแชร์เยอะมากเลยนะฮะ และในปี 61 เนี่ยก็ยังสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศระดับประเทศอีกครั้งกับผลงานหนังสั้นโครงการมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชีวิตและสังคมตามพระอัจฉริยภาพสู่วิถีการเรียนรู้รัชกาลที่ 9 นอกจากนี้ในปี 61 นะฮะยังได้ส่ง 2 ทีมเนี่ยเข้าไปร่วมการประกวดโครงการอวดดีอาชีวะปีที่ 4 ก็เรียกว่าไม่ทำให้ผิดหวังครับสามารถที่จะคว้ารางวัลใหญ่ทั้ง 2 ทีมผลงานสารคดีเรื่องคุณค่ากว่า 2 รางวัลใหญ่ผลงานยอดเยี่ยมด้านเนื้อหาและผลงานยอดเยี่ยมด้านการผลิตส่วนอีกทีมก็คว้ารางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากผลงานเรื่องความสำเร็จ จากผลงานความสำเร็จต่างๆอย่างที่ได้กล่าวมานะครับจนถึงปัจจุบันเองอาจารย์ก็ได้รับความไว้วางใจได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตสื่อนะครับนอกจากตัวอาจารย์ที่จะไปร่วมบรรยายแล้วนะครับอาจารย์ก็จะได้ชักชวนนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ได้เรียนกับอาจารย์เนี่ยก็ไปร่วมเรียกว่าฝึกประสบการณ์จริงในการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆจนถึงปัจจุบันเรียกว่าเป็นที่ยอมรับขององค์กรต่างๆที่ได้เชิญอาจารย์ไปร่วมบรรยายครับ